สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเจนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน มีการแลกของขวัญกัน เราจะมีทั้งหมด สาม ชิ้น นี่จากเพื่อนกลุ่มมหาลัยคือเจนได้ของพลอยนะลาตะวันชาแนลซึ่งเพื่อนน่ะไม่ยอมตัดคลิปแต่ถ่ายคลิปไปเยอะมาก เพื่อนบอกว่ามี สาม อย่าง มีก็คือเพื่อนบอกหมดแล้วนะเพราะกลัวเราใช้ไม่เป็น อันนี้เป็นสเปรย์ฉีดหมอนก่อนนอน เพื่อนบอกว่าเราจะได้หลับซึ่งดีมากเพราะว่าช่วงนี้เรานอนไม่ค่อยหลับ ของอะไรอ่ะ อ่านไม่ออกอ่ะ Good Night Kiss Pillow Mist หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Natural Scent Free Your Mind and Soul ฉันจุดๆๆฝันดี จริงๆมีเนาะ ฉันฝันดี Good Night Kiss is perfect for minds that struggle to switch off because bedtime before bedtime. The soothing lavender and sweet vanilla are combined in a bottle for better sleep. ก็คือเป็นของยี่ห้อนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ natural ingredient ไม่มีสี ไม่มีพาราเบน ไม่มีน้ำหอม แล้วก็ไม่ทดลองกับสัตว์ด้วย เอออันเก๋ ไว้ถ้าคลิปนี้มีคนไลค์ถึง อ่า ถึงปะ หนึ่งร้อยคนเราจะรีวิวตัวนี้ให้ฟัง ก็คือเราต้องดองไว้ก่อนอย่าเพิ่งใช้ใช่ปะตอนเนี้ยเพื่อนซื้อผ้าเช็ดแว่นเพราะอะไรรู้ปะทั้งกลุ่มอะใส่แว่นกันหมดเลย แล้วทุกครั้งที่มันเป็นแบบใช้แล้วทิ้งเนาะ อ๋อ มันเป็นแบบโอ้มันเป็นแบบสองแผ่น คือทั้งกลุ่มใส่แว่นกันหมดเลย แล้วทุกคนก็แย่งผ้าเช็ดแว่นกันอันเดียวของเพื่อนคนนึง ไม่มีใครมีเป็นของตัวเอง เหมือนแบบมารีวิวของขวัญที่ได้ด้วยนะเนี่ยเช็ดสะอาดมากเลยนะ เป็นเป็นของที่ได้ใช้แน่ๆอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่านว่าคาราวานปะ อันนี้น่าจะดังมาจากที่เดียวกันหรือว่าอ๋อมาจากที่เดียวกันจริงด้วยนี่คาราวานเหมือนกัน เพื่อนบอกว่าอยู่ผ้าปิดตา แล้วคือเจนเพิ่งซื้อผ้าปิดตามายี่ห้อหนึ่งเราจะไม่พูดชื่อเพราะเรากำลังจะว่า คือนางน่ารักมากนางเป็นสีชมพูอ่อน ก็มีความแบบขนๆ เป็นผ้าแบบเหมือน silk อะที่เป็นแบบว่าผ้าไม่ยับอะแต่ว่ามันปิดแบบปิดอะถ้าเอามาปิดอีกคือแสงยังทึบได้อีกอะคือถ้าเราเปิดก็คือมันไม่ได้ทึบ แต่ก็ดีกว่าไม่ใส่งงปะคือแบบถูกๆที่ไม่ค่อยน่ารักอะมันปิดดีกว่า เฮ้ย มันเป็นผ้าแบบเดียวกัน มันเป็นเรารู้ว่ามันจะเป็นแบบลายลายการ์ตูนแล้วก็ไม่น่ารัก มันเป็นแบบผ้าอย่างเงี้ย เห็นปะเป็นผ้าแบบ เป็นผ้าที่ไม่ทำลายหน้า มันเป็นแบบปรับได้ด้วย หน้าใหญ่หน้าเล็กก็ปรับไปจะได้ไม่รัด ถ้าเป็นยางยืดมันก็จะแบบ free size ใช่ปะแล้วพอ free size มันก็จะรัดเพราะว่าหัวเจนใหญ่พอมันรัดใช่ปะปรับได้อุ้ยเก๋ love อ่ะเพื่อนพลอยเราตอน channel ไปตัดคลิปซะ อันนี้จะเป็นกล่องของขวัญที่จับได้ เราจะไม่พูดชื่อเรา ไม่รู้ว่าเขาแบบออกกล้องกันได้ไหมอะไร อันนี้จะเป็นกล่องของขวัญที่จับได้ อันนี้เป็นกล่องสุ่มจ้า นี่ผู้ชนะการแข่งขัน เราแกะอันนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราแกะอันนี้ก่อนเอาไหนก่อนเดี๋ยวทุกคนเลือกไปหน่อยดิฉันจะแกะอันนี้ก่อน อันนู้นน่ะรู้ว่าเป็นอะไรใช่ไหมคะเพื่อนบอกแต่อันเนี้ย คือเราเล่นกันสอเสือ เราอะซื้อสเปรย์ไปจับสเปรย์น้ำแร่ฉีดหน้า ตอนนี้เราเราตื่นเต้นแล้วนะเพราะว่ากล่องอะ มันคือเขาช่อง แต่ฉันเป็นคนไม่กินกาแฟกินได้อะแต่ว่าไม่ใช่คนกินประจำอะไม่ อะ อุ้ย สวัสดีคนจะต้องได้เห็นหน้าฉัน มันคือสอเสือใช่ปะ snack มันคือข ม ดีใจปะอะไรนะชีเติร์ดเออชีนิ้วเหม็น หุยเราชอบกินซีเรียลมาก อันนี้อะไรอ่ะ ฟอตตี้โอ้ที่เป็นแบบมีน้ำตาลอะเครื่องน้ำตาลใช่ปะเป็นโกโก้อะคือเพิ่งบ่นเองเพราะว่าว่าเขาเรียกว่าอะไรอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะเรียกว่าอะไรวะ ซีเรียลคือซีเรียลที่แม่ซื้อมันเพิ่งหมดอายุ คือเป็นถุงแบบอันเดียวใหญ่มากนึกถึงไซส์ที่เป็นเหมือนกระสอบอะแต่มันหมดอายุเพราะมันกินไม่ทัน ไม่ได้มีแค่นี้นะ อันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมนี่ ดีใจปะของกิน <laughs> รู้เลยนะว่าเป็นคนยังไงนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคจบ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 ไปไปแยกย้ายไปกินรอเล่น ใครเขาจบกันยังเหลือกล่องนี้ค่ะของชนะการแข่งขันทุกคนว่าเป็นอะไร ถ้าเป็นของกิน น่ารักมีโพสอีท เราต้องซักก่อนดิโควิดใช่ป่ะเราต้องซักก่อน แล้วก็ปากกา เราจะลองเขียนบนกระดาษ ทุกเป็นการรีวิวปากกาที่ทุเรศมาก ก็คือเป็นสีตามนี้เลย
ลืมพูดจบอีกแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย